พี่น้องเอ๋ย อันว่าปูปลานี้มีมาแต่เก่าก่อน พ่อแม่เพิ่นเที่ยวป้อนบายข้าวให้สู่กิน คันได้กินลาบซี้นอย่าลืมแจ่วแพวผัก คันเจ้าได้ที่พักอย่าลืมเด้อดอกเถียงฮ้าง ขอภูมิใจนำเสนอสารคดีชุดตามฮอยอีสาน ตอน ลงท่งหาแนวกิน เชิญรับชมได้เลยครับ ผม สัตว์ชนิดแรกที่เราสิออกตามหาก็คือบึ้งครับผม บึ้งมีรูปร่างคล้ายแมงมุมก้นปล่อง อาศัยอยู่ในรู พบได้ตามพื้นที่เขตร้อน เช่น ภาคอีสานเป็นต้นครับ คนบ้านเรามักนำมาเฮ็ดอาหารโดยการย่าง ทอด มักสิทำมาเป็นของกับแกล้ม กินแกล้มเหล้าตามประสาคนบ้านเรา ได้เวลาออกหาบึ้งกันแล้วครับ ไปแล้วเราก็เห็นรูบึ้งครับผม โอ้ย รูใหญ่เลยทีเดียว กลไหมเรา ยืนเบิ่งทำไม เคลียร์ซะก่อนครับ นั่นดิ เอากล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 ละ อืม จับโดยวิธีอันชำนาญของเราในการเคลียร์เข้า นี่เป็นที่เรียบร้อย วิธีการจับบึ้ง เราก็สิออกตามหาสัตว์ชนิดต่อไปเลยครับผม ต่อมาเราก็สิออกตามหาปูนา ปูนาเป็นปูน้ำจืดอาศัยอยู่ในรูตามทุ่งนาคันนา พบเห็นได้มากในฤดูฝนครับ ซึ่งเป็นศัตรูต้นข้าวชาวนา จึงมีการกำจัดโดยการเอามาเฮ็ดอาหาร เช่น คั่ว ป่น ออกไปหาปูกันเลยครับ นี่เราก็เห็นรูปูอีกแล้ว ขุดแหม เราเห็นรูปูกันหลายรูเลย แต่ว่าเราสิเลือกเฉพาะรูที่มันใหญ่ใหญ่ เพราะมันสิได้ปูตัวใหญ่ใหญ่ครับ ตัวดำดำนี่ครับ ก้ามปูเห็นแล้ว เราก็เริ่มจับปูขึ้นมาครับ นี่เด้ครับผม นี่ปูโตเป็นๆ นี่ครับ เราก็สิเอาใส่ของครับผม อ่า เปิดของครับผม ใส่ของเข้าไป ระวังกัดมือ แม่น กัดมืออีหลี หรีดครับ คนบ้านเราเอิ้นจิ้งหรีด จิ้งหรีดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งมีขาสองคู่ ช่วยในการเต้นไปเต้นมาครับ กินพืชเป็นอาหาร ผักกินหญ้าตามทุ่งนาบ้านเราต่างต่างครับผม คนอีสานนำมาเฮ็ดอาหารโดยการคั่ว ได้เวลาออกหาจิ้งหรีดกันเลยครับ ตามคันนาทุ่งนาบ้านเรา แล้วเราก็ได้ไปพ้อกับจิ้งหรีด รูจิ้งหรีดครับ แล้วเราก็ก่นครับ ก่นไงถ้วนถ้วน ก่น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 ไปครับ ก่นอย่างไวเลย แล้วเราก็สิได้จิ้งหรีดขึ้นมา จิ้งหรีดตัวดำดำ เราสิเอาใส่ข้องครับผม โอ้ย อาหารเราก็ครบแล้วครับ ถึงเวลากลับบ้านทำกับข้าวกินแล้ว ครับ สัตว์บึ้งเราก็สิเอามาปิ้งมาย่างกินครับ ปูนาเราก็สิเอามาบ่ายข้าว จี่แล้วก็บ่ายข้าว จิ้งหรีดเราก็นำมาทอดกิน ครับ กับผมขอจบสารคดีชุดตามฮอยอีสานตอนย่างลงท่งไว้เพียงส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ
มาทำไมให้อายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่ก็ไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง